สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ channel ลองดูซี่ by Pacho channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนกุมภาพันธ์เป็นเรื่องที่ เจ็ด กันแล้วล่ะค่ะ อย่างที่ป้าบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาว่าเดือนนี้มี Series ใหม่เยอะจริงๆค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ใครเป็นแฟนคลับ Series สาย dark จากช่อง โอ ซี เอ็น ต้องชื่นชอบแน่ๆเลย รอลุ้นกันได้เลยค่ะว่าจะดูเด็ดเผ็ดมันขนาดไหน โดยได้นักแสดงนำสาวอีจูยองจากเรื่อง อีแทวอนคลาส ที่ทุกคนรู้จักเธอในบทบาทของเชฟ transgender หนึ่งเดียวในร้านอาหารของพระเอก มารับบทเป็นนางเอกของเรื่องด้วย ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรแนวไหนนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ Let's see Series เรื่องนี้มีชื่อว่า Times แนวของเรื่องคือลึกลับ แฟนตาซี สืบสวนสอบสวน และดราม่าค่ะ แค่นี้ก็รับรู้ได้เลยนะคะว่าเข้มข้นแน่นอน ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าพระเอกเป็นนักข่าวอยู่ในช่วงปี สองพันสิบห้า ที่มีความสามารถและทุ่มเทให้กับอาชีพของตัวเองเป็นอย่างมาก เขาพยายามค้นหาข้อเท็จจริง และรายงานข่าวให้ตรง แม่นยำ และมีประสิทธิภาพสูงสุดเขามีนิสัยเย็นชาแต่ลึกๆแล้วนั้นเขาเป็นคนที่อบอุ่น อยู่มาวันหนึ่งชีวิตของเขาต้องพลิกผันอย่างคาดไม่ถึง เมื่อมีโทรศัพท์สายหนึ่งได้ติดต่อมาหาเขา ซึ่งโทรศัพท์สายนี้ติดต่อมาจากโลกในอนาคตอีก ห้า ปีข้างหน้า นั่นก็คือปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง โดยคนที่โทรติดต่อมาหาเขานั้นก็คือนางเอก นางเอกมีอาชีพเป็นนักข่าวเช่นเดียวกันกับเขา แต่อยู่กันคนละช่วงเวลา เธออุทิศชีวิตให้กับอาชีพของตัวเองเหมือนเช่นเดียวกันกับพ่อของเธอ แต่แล้วชีวิตของเธอต้องพบกับความหายนะ เมื่อเธอได้รับข้อมูลที่แสนอันตรายบางอย่างมา มันส่งผลกระทบต่อคนในครอบครัวของเธอโดยตรงนั่นก็คือประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นพ่อของเธอนั่นเองเธอต้องปกป้องพ่อของเธอให้ได้ สุดท้ายเธอได้ร่วมมือกันแบ่งปันข้อมูลลับบางอย่างในอนาคตให้กับพระเอกในอดีต ผ่านสายโทรศัพท์ที่ทั้งคู่ติดต่อกัน ซึ่งทั้งสองคนได้ร่วมมือกันค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ สุดท้ายแล้วเขาและเธอจะสืบหาความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆในช่วงเวลา ห้า ปีนี้พร้อมทั้งปกป้องพ่อของเธอได้สำเร็จหรือไม่ ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้นะคะ คนที่หนึ่งค่ะ อีซอจิน รับบทพระเอกของเรื่อง นักข่าวหนุ่มที่อาศัยอยู่ในช่วงปี สองพันสิบห้า ชีวิตนักข่าวของเขาต้องเปลี่ยนไปหลังจากได้รับโทรศัพท์สายหนึ่งจากอนาคตอีก ห้า ปีข้างหน้า โดยผู้ที่ติดต่อมาหาเขานั่นก็คือนางเอกค่ะ ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง Trap ในปี สองพันสิบเก้า ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เขารับบทเป็นพระเอกของเรื่อง ร่วมแสดงกับนักแสดงคุณภาพซองดงอิล อิมฮวายอง และคิมกวางกิวค่ะ เป็น Series อีกหนึ่งเรื่องที่เขาร่วมงานกับช่อง โอ ซี เอ็น นะคะ คนที่สองค่ะ อีจูยอง รับบทนางเอกของเรื่อง นักข่าวสาวที่อาศัยอยู่ในช่วงปี สองพันยี่สิบ เป็นคนจากอนาคตที่ติดต่อผ่านทางโทรศัพท์กับพระเอก คอยให้ข้อมูลบางอย่างในอนาคตกับพระเอก และร่วมมือกันค้นหาความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา ห้า ปีรวมไปถึงการปกป้องพ่อของเธอที่เป็นถึงประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ด้วย ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือซีรีส์เรื่อง Itaewon Class ในปี สองพันยี่สิบ ผลงานซีรีส์เรื่องล่าสุด เธอเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงสมทบ รับบทเป็นเชฟทรานสเจนเดอร์ที่ร้านอาหารของพระเอก โดยบทบาทนี้ได้ส่งผลให้เธอโด่งดังในช่วงต้นปีเป็นอย่างมาก แสดงร่วมกับพระเอกพักซอจุน นางเอกสาวหน้าใหม่คิมดามี ดารารุ่นใหญ่มากฝีมือยูแจมยองนักแสดงสาวคอนารา และนักแสดงอีกหลายท่านค่ะ คนที่สามนะคะ คิมยองชอล รับบทอดีตนักข่าวผู้รักความถูกต้อง จนกระทั่งเขาเป็นหนึ่งในพยานผู้เห็นเหตุการณ์สำคัญบางอย่าง จนในที่สุดเขาได้ไต่เต้าขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือซีรีส์เรื่อง Secret Royal Inspector ในปี สองพันยี่สิบ ผลงานซีรีส์เรื่องล่าสุด เขาเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงสมทบร่วมแสดงกับพระเอกคิมยองซู หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ แอล หนึ่งในสมาชิกวง Idol Infinite นางเอกสาวคอนนารา อีอีคยอง อีแทฮวาน และนักแสดงอีกหลายท่าน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหน่วยสืบราชการลับสมัยโชซอนค่ะ คนที่สี่ค่ะ มุนจองฮี รับบทที่ปรึกษาใกล้ชิดกับประธานาธิบดีและเป็นผู้ลงสมัครประธานาธิบดีในสมัยถัดไป ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือซีรีส์เรื่อง Search ในปี สองพันยี่สิบ ผลงานซีรีส์เรื่องล่าสุด เธอเป็นหนึ่งในนักแสดงนำของเรื่อง รับบทเป็นไกด์สาวประจำพื้นที่อดีตเคยเป็นทหารหญิงมาก่อน ร่วมแสดงกับพระเอกหนุ่มชางดงยุน นางเอกสาวคริสตัน หนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป เอฟ เอ็กซ์ นักแสดงหนุ่มยุนพัก อีฮยอนอุก และนักแสดงอีกหลายท่าน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นในพื้นที่แนวเขตเส้นแบ่งระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้แม้โครงเรื่องหลักจะเหมือนกับซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ป้าเชื่อว่าแฟนๆหลายคนคงได้รับชมกันมาแล้ว อย่างเรื่อง Signal สัญญาณลับล่าข้ามเวลา ซึ่งในเรื่องนี้นักแสดงนำมีอาชีพเป็นตำรวจ และสื่อสารผ่านวิทยุสื่อสารกัน เราจะได้เห็นการทำงานของตำรวจทั้งในยุคปัจจุบันและยุคอดีต เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกมากนะคะ ใครยังไม่เคยดูไปหาดูย้อนหลังกันได้ ส่วนเรื่อง Times นั้น ตัวละครหลักมีอาชีพเป็นนักข่าว และสื่อสารกันผ่านทางโทรศัพท์แทน เราอาจจะได้เห็นการทำงานในสายอาชีพนักข่าว และเห็นรายละเอียดต่างๆ ความรู้เกี่ยวกับอาชีพนี้มากยิ่งขึ้น อย่างน้อยปมหลักในเรื่องแตกต่างกันอย่างแน่นอน เพราะเกี่ยวข้องกับประธานาธิบดีและการเมืองด้วยค่ะ ป้าเชื่อฝีมือของช่อง โอ ซี เอ็น อยู่แล้ว ไม่ทำให้แฟนๆซีรีส์ต้องผิดหวังแน่นอน จากผลงานซีรีส์ที่ผ่านมาของช่องเป็นเครื่องการันตีว่าสุด เอาอยู่ทุกเรื่อง จุดเด่นจริงๆของเรื่องนี้คือบทค่ะ ทีมเขียนบท Series ต้องทำการบ้านกันอย่างสาหัสแน่ๆ ถ้าออกมาปังต้องยกความดีความชอบส่วนหนึ่งให้ทีมงานทีมนี้เลยค่ะ นอกจากเรื่องราวจะเข้มข้นหนักหน่วงแล้ว เรายังได้เห็นการพัฒนาฝีมือทางการแสดงของนักแสดงสาวอีจูยองไปอีกขั้นหนึ่ง ในบทบาทที่โตขึ้น แตกต่างจากเดิมไปมากพอสมควรเลย จากนักแสดงสมทบมาเป็นนักแสดงนำหลัก เธอคงต้องทำการบ้านมาไม่มากก็น้อยค่ะ เรามารอพิสูจน์ฝีมือกัน และร่วมให้กำลังใจเธอกันนะคะ ช่วงนี้ใครอยากเสพงาน dark งานลุ้นระทึก อย่าพลาดกับ Series เรื่องนี้ด้วยประการทั้งปวงค่ะ การติดต่อผ่านสายโทรศัพท์ของสองนักข่าวที่อยู่กันคนละช่วงเวลา เพื่อสืบหาความจริงบางอย่าง ก่อนที่เหตุการณ์ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นจริงจะเป็นอย่างไร ร่วมไปหาคำตอบได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ ทางช่อง โอ ซี เอ็น On Air อี พี หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีทั้งสิ้น สิบสอง อี พี ต่อจากเรื่อง The Uncanny Counter Counter คนล่าปีศาจ และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน WeTV iQIYI และ Viu เรียกได้ว่ามาเกือบครบทุกแพลตฟอร์มจริงๆค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by ป้าโฉนะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณและอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุงกิ้งกุ้งกริงด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์จะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ